สวัสดีครับ วันนี้พบกับงานนำเสนอแบบใหม่ๆนะครับ ก็คือการติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าแทนพวงมาลัยพาวเวอร์ บางท่านก็จะเป็นพวงมาลัย power แต่ว่า rack นั้นรั่วบ่อยนะครับแล้วบางที rack ก็ราคาสูงซ่อมบ่อยมาก เดี๋ยวปั๊มรั่วเดี๋ยว rack รั่วนะครับก็เดี๋ยวสาย power รั่วนั่นเอง น้ำมันขาดลูกค้าก็เลยตัดสินใจให้วางเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเอง ถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ข้อดีข้อเสียของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้าก็จะไม่ใช้ระบบน้ำมันใช้พลังงานไฟฟ้าแทนแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าพวงมาลัยเดิมเนี่ยเป็น power เนี่ยมันก็จะปั่นน้ำมันตลอดนะครับ ก็จะฉุดกำลังเครื่องยนต์นั่นเอง ก็ขั้นตอนการทำก็นำขึ้นแท่นกลึงแบบนี้ทางร้านก็มีแท่นกลึงเองนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะกลึงแล้วก็ได้ center ได้ระยะที่ดี มันจะง่ายต่อการเชื่อมนะถ้าเราหินเจียตัดก็มันก็จะเอียงนะครับแล้วก็ center ไม่ค่อยได้เวลาหมุนมันก็จะขืนนิดนึง ตอนนี้ก็จะเพิ่มความละเอียดขึ้นไปสักนิดนึงพวงมาลัย power ไฟฟ้าเนี่ยช่างดำก็ติดตั้งอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ไม่ค่อยได้รีวิว ส่วนใหญ่ก็จะรีวิวงานแอร์ซึ่งงานแอร์นั้นเป็นงานที่แก้ปัญหาซะส่วนใหญ่นะครับแล้วงานแอร์เนี่ยบอกตรงแล้วว่าเงินดีนะครับยิ่งเป็นงานแก้ยิ่งเข้าทาง งานพวงมาลัยไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ก็ค่าติดตั้งก็อยู่ที่ เริ่มต้นที่ 6,000 นะครับถึง 6,500 บาทนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นและตัวที่ความยากง่ายแล้วก็ระยะเวลา แต่การกลึงแบบนี้ก็ช่วยประหยัดเวลานะครับ แต่ว่างานบางงานที่มันช้าเพราะว่าช่างดำนั้นทำหลายอย่างไม่มีเวลาทำคันเดียว ส่วนใหญ่ก็ทิ้งรถก็จะดีนะครับ หรือว่าโทรนัดหมายก่อนก็ดีเหมือนกัน ก็หลังจากกลึงเสร็จก็มาเชื่อมนะครับ เชื่อมคาแท่นแบบนี้ก็จะได้ center ที่ดีกว่า แต่สามารถเชื่อมภายนอกได้ไหมก็เชื่อมได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดช่างดำก็อยากจะมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ หลังจากทำการเชื่อมติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยก็จะมาดูลักษณะ พวงมาลัย power นะครับการหาตำแหน่งก็เป็นประมาณนี้ก็ต้องมีการเสียสละบางอย่างนะครับเดี๋ยวต้องทำการย้ายท่อลมแอร์นิดนึงนะเพราะว่าติดมอเตอร์ ซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้นั่นเอง เพื่อเพิ่มความสวยงาม การตั้ง center ก็ไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าครั้งแรกก็จะเป็นการหาประสบการณ์พูดง่ายๆกันแล้วกันครับ การทำงานก็ไม่ยุ่งยากทำงานสบายๆนั่งๆนอนแบบนี้ พวงมาลัยที่ประกอบเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะมีมอเตอร์นะครับโผล่มาหนึ่งตัวมาเชื่อมต่อเป็นอะแดปเตอร์เข้ากับพวงมาลัยเดิมนั่นเอง เราต้องใช้พวงมาลัยเดิมนะครับ เพราะว่า selector ต่างๆสวิตช์ต่างต้องใช้ของเดิม หลังจากทำการติดตั้งการเชื่อมต่างๆ ก็จะมาดูขั้นตอน การ test นะครับ ก็จะ test ภายนอกก็ได้นะครับ ภายในรถก็ได้ภายนอกก็ได้ test ภายนอกก็จะชัวร์กว่า test เสร็จเราก็นำไปติดตั้งนะครับลักษณะก็มาดูครับอันนี้ใช้มือดึงไม่ไปนะครับ ยังไม่ได้ on กุญแจหรือยังไม่ได้ติดเครื่องอยู่นั่นเอง มือดึงไม่ไปอาจจะต้องใช้2มือถึงจะหนไปลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่เรา on กุญแจจะเป็นอย่างไร on กุญแจรอประมาณสัก3วินะครับเดี๋ยวลองหมุนดูนะครับ ใช้มือเดียวสามารถหมุนได้สบายๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือจะประหยัดเชื้อเพลิงเพิ่ม feeling ในการขับขี่นะครับยังไงก็ฝากผลงานการติดตั้งพวงมาลัยของช่างดำลูกค้าท่านใดสนใจจะเข้ามาใช้บริการก็ยินดีนะครับ อันนี้ทำยากนิดนึงเพราะว่าคอพับได้นั่นเอง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามนะครับแล้วก็ช่องของช่างดำนะครับว่าจะซ่อมหรือจะ ใช้บริการอะไรก็สามารถทักทายได้ตลอดนะครับยังไงก็อย่าลืมทักทายกดไลค์กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับในการทำคลิปเพื่อผลประโยชน์กับลูกค้านี่เองขอบ